เออ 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 นั่นแหละ หนูจะคุย จะคุยใช่ไหม ดีใจไหมดีใจไหม ฮะ ฮะโอเค โอเค อืม อืม
เฮ้พอพ่อมาแล้วนิ่ง ดีไหม
งั้นพ่อนอนนะ
ไม่เขาก็ลองให้เข้ามาหาเมื่อกี้ เห็นไหมพอพ่อเข้ามานอนด้วยแล้วเงียบเลย เมื่อกี้พ่อนอนไกลเกินเลยร้องให้เข้ามาหา ใช่ไหมลูก เนาะ เอ๊ะอย่าเขย่าแรงสิคะ หนูตัวนิดเดียวเองเขย่าหนูแรงจัง นะ